สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน พี่สิริพามาอัปเดต เมล็ดพันธุ์กล้าที่เราเก็บเอง และนำมาหว่านเพาะเนาะนี่ เพาะกล้า ส่วนนี้คืออันนี้คือ มะเขือนะมะเขือเป็นมะเขือลายคางกบนะมะเขือลายคางลักบี้ผสมคางกบ งอกเยอะแยะเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆส่วนนี้เป็น พริก กระเหรี่ยง พริกกระเหรี่ยงกำลังงอกขึ้นมาเยอะแยะเลยนะ เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ กำลังงอก เราก็ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา บำรุง เมล็ดพันธุ์ กล้าแล้วก็ ต้น พริกมะเขือนะคะ นี่ ดู นี่เป็นพันธุ์พริกกระเหรี่ยง ที่พี่สิริได้โรยไว้นะคะ งอกเยอะแยะเลยนะ เห็นไหมคะ นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริเพิ่งไปเก็บมานะไปเก็บมาจากต้น นะ แค่ประมาณ 3-4 วันเมล็ดพันธุ์ก็งอกแล้วนะคะคือเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ พี่สิริเก็บเมล็ดพันธุ์จากต้นนี้นะเพื่อนๆนี่คือต้นแม่ ต้นนี้2 ปี อายุ2 ปี พี่สิริเก็บเมล็ดพันธุ์แบบนี้นะนี่ แบบนี้ แล้วก็นำลงไป โรยในแปลงเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นนี้ เขาเฒ่าแล้วเนาะเพื่อนๆอันนี้คือเฒ่าแล้วแก่แล้วนะ เนี่ย นะ แต่จะให้ดีให้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบสมบูรณ์แบบนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้ อันนี้คือไปโรยต่อ นะโรยลงไปในแปลงเลย พอได้ต้นกล้าแล้วเราค่อย ขยายปลูก นี่คือพริกกระเหรี่ยงนะคะ ลูกเขาก็จะงามๆแบบนี้แต่ คุณภาพเผ็ดมากเผ็ดมากนะก็ไก่หลายๆตัว นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆดู เมล็ดพันธุ์ นี่ แบบนี้ อันนี้ไม่สมบูรณ์ลูกเล็กๆเนี่ยไม่สมบูรณ์ นะ แต่พี่สีเจ้าซอง เมล็ดนี้ เอาไปโรยต่อ นี่ค่ะ ตอนนี้พริกกะเหรี่ยงก็ ส่งได้40 บาท50 บาทนะราคาลดลงมา แต่เราไปซื้อบริโภคอ่ะประมาณ80 บาท นะเพื่อนๆปลูกไว้ ไม่ต้องซื้อ พริกที่แพงๆกิน จากที่พาเพื่อนอัปเดตต้นกล้าแล้วนะคะ เนาะเป็นต้นกล้าที่ งอกไว เพราะเริ่มจากการ ปรุงดินเนาะปรุงดินเพาะเมล็ดพันธุ์ปรุงดินเพื่อที่เราจะปลูก พืชผลผลิตนะคะเราต้องปรุงดินก่อน ทำให้เมล็ดพันธุ์แข็งแรงต้นแข็งแรงเขาก็เจริญเติบโตได้ไว เสร็จแล้ววันนี้พี่สิจะพา เพื่อนเนาะ เนี่ย มา ทำสูตรปุ๋ย เพื่อ กระตุ้นการติดลูกติดผล ของมะเขือที่เราได้ ตัดแต่งกิ่งไปแล้วแล้วเก็บผลผลิตแล้วนะสำหรับวันนี้เราก็จะไปทำการกระตุ้นเร่งรัดให้เขา ออกลูกออกผลอีกนะ นี่สิ่งที่พี่สิจะใช้นะคะที่เราจะใช้ก็คือน้ำซาวข้าวเลยนะ น้ำซาวข้าวประมาณ3 ลิตรนะ แล้วก็มีไข่1 ฟองเสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้นะผงชูรส นี่ค่ะผงชูรส ขาวๆเนี่ยนะ1 ช้อนแกงแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง นี่นะคะ เราจะใช้ สูตรนี้เพื่อไป เร่งให้เขาติดลูกติดผลให้เราได้เก็บกินเนาะคือมะเขือ นะคะ เอาง่ายๆ เป็นสูตรง่ายๆนะคะใครก็ ทำเนาะ ใครๆก็ทำ เพราะว่าเรา คือเกษตร ช่างคิดช่างทำ เกษตรอินทรีย์คือต้องทดลองเนาะเพื่อนๆนะ แต่ว่า ปุ๋ยเนี่ยนะปุ๋ยที่ดูแลพืชผักในสวนของพี่ สิรินี่ก็ เป็นปุ๋ยที่เรา ทำขึ้นมาใช้เองนะคะเราทำขึ้นมาใช้เองไม่ว่าจะเป็นน้ำจุลินทรีย์หรือจะเป็น สูตรปุ๋ยที่ พี่สิริได้กำลังเตรียมทำอยู่ณขณะนี้นะ เนี่ย คือเราก็ไปดูเพื่อนๆนะนี่พี่สิริใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ประมาณ2 ฝานะเพื่อนๆนะ ผสมไป ไข่1 ฟองเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลัง M100 เนี่ยในนี้เนี่ยจะมี วิตามิน B B1 B2 นะ B3 B4 B6 12 นะ1 6 12 ก็คือ B12 นะคะ ก็เป็น วิตามิน B เนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายเนาะเวลาเรานำไปดื่มให้เรา มีความสดชื่นนะร่างกายกระปรี้กระเปร่านี่เราก็จะนำตัวนี้ไปบำรุงพืชผักผลไม้เนาะให้เขาสดชื่นนะไม่เหี่ยวไม่เฉามี การกระตุ้นให้เกิดการสร้างสารคลอโรฟิลล์นะใน พืชผลนะพืชผักแล้วก็ในมะเขือที่เราจะไปทำการบำรุง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมะเขือหรือพริกใช้ได้หมด นะแล้วก็ในไข่ ก็คือฮอร์โมนนะเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการทำงานให้ พืชผัก ผลไม้เกิดการติดลูกออกลูกออกผลนะคะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะน้ำซาวข้าวก็ไปเร่งขยาย รากขยายลำต้นนะ ในผงชูรสก็จะมี สารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานนะการแตกยอดแตกใบแตกรากนะคะเนี่ยเห็นไหมคะพอผสมลงไปอย่างนี้เสร็จพี่สีก็จะผสมลงไปในถังที่เราเตรียมน้ำมานะคะ เพื่อนนี่พี่สีเตรียมน้ำมา ในถังนี้ก็ประมาณ15 ลิตรนะคะ นี่ผสมไป วันนี้พี่สีจะใช้วิธีการลดลาดนะคะ ลดลาดลงไปเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูมะเขือ เนาะเป็นมะเขือที่เราตัดกิ่งแล้วอันนี้คือจะไปช่วยให้เขาแตกยอดแตกใบแล้วก็ ให้เขาติดดอกออกลูกออกผลนะคะ นี่นะคะ มะเขือที่ เราได้ตัดแต่งกิ่งไปนะคะตอนนี้ เพื่อนๆดู เขาเริ่มติดดอกเห็นไหมคะ เริ่มตั้งช่อดอกเนี่ย ตั้งช่อดอกขึ้นมาในช่วงเวลานี้คือ เราจะต้องมาบำรุงเนาะ บำรุงก็คือการใช้ ปุ๋ยฮอร์โมนนะปุ๋ยฮอร์โมนสูตรนี้ เพื่อบำรุงให้ขั้วดอกเนี่ยเขามีความสมบูรณ์นะเขาจะได้ติดลูก นะได้ติดลูกขั้วดอกก็ไม่ร่วงนะกำลังตั้งท้องตั้งดอก เยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอเราตัดแต่งกิ่ง เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ เขาก็ออกเป็นช่อดอกเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ช่วงเวลานี้คือเราต้อง สำหรับมะเขือ พืชผลเนาะพริก นะช่วงเวลานี้ที่เขากำลัง ติดดอกแบบนี้ เราต้องเริ่มให้ปุ๋ยสูตรนี้เลยนะเพื่อให้ ขั้วดอกเนี่ยเหนียวไม่ร่วงแล้วก็ติดลูกติดผลได้ดก นะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเราก็ใช้ฮอร์โมนนะใช้ฮอร์โมนฉีดพ่นนะ เมื่อตัดแต่งกิ่งแล้ว นะ นี่คือมีปัญหา เนี่ยคืออาการใบด่าง สูตรนี้ นะเราบำรุงเสร็จแล้วนะคะเราต้องเอา วันนี้พี่สิไม่ได้เอากรรไกรมานะเพื่อนเราต้อง เด็ดออกเลยนะใบด่างๆนี้ เพราะว่า จะทำให้ลุกลาม นะเป็นการที่ เขาน่าจะ ขาดสารอาหารหรือเป็นโรคบางชนิดนะเนี่ย เห็นไหมคะใบด่างๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องดูแลแต่ถ้าไม่ เขายังไม่หายใช่ไหมเนี่ยคือการติดเชื้อเนาะลุกลามไปเรื่อยๆโรคอาการใบด่างใบเหลืองใบหงิบ นะ นี่คือโรคชนิดหนึ่งของพืช ของมะเขือและก็พริก แต่วันนี้เราจะมาดูแลเนาะมาดูแลบำรุงเขาก่อน นะคะ เราก็จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยวิธีที่ เราต้องดูแลแล้วก็ รักษาต้นไม้พืชผัก ลดลาดลงไปเลย แบบนี้ นะ ดินก็จะร่วนซุย นะคะ เนี่ยทำในช่วงเช้า นะเพื่อนๆ มือหนึ่งก็ถือกล้องนะ จะพุบพับพุบพับนะเพื่อนๆนะคะ กำลังแตกยอดแตกใบอยู่ พี่สิก็มากระตุ้น ให้เขาติดลูก เราก็จะได้เก็บผลผลิตอีกรอบหนึ่ง เนี่ย นี่คือผลของเขาให้เพื่อนดู นี่ค่ะ ผลมะเขือทานอร่อย เป็นพันธุ์ที่ทานอร่อย นะ พี่สีก็ชอบทาน น้องๆในบ้านก็ชอบทาน ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆพี่สิริก็พาเพื่อนมา อัปเดต ต้นกล้าที่พี่สิริได้เพาะเอาไว้เนาะก็งอกดี งอกเยอะ แล้วก็ มะเขือที่ได้ตัดแต่งกิ่ง นะคะ วันนี้เราก็ เห็นผลแล้วว่าพอเราตัดแต่งกิ่งแล้วเขาจะออกดอกมาทันทีนะคะ แตกยอดออกดอกเลย เราก็บำรุงนะบำรุงด้วยปุ๋ยฮอร์โมนนะคะ เพื่อเร่งรัดให้เขาออกลูกออกผลได้ดก นี่พี่สิได้เก็บ มีเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยนะ เห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า พี่สิจะพาเพื่อนไปทำอะไรก็มาติดตามชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ